กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ FF คนหล่อขออภัยนะที่ไม่ได้ทำคลิป แจก มาแบบส่วนเยอะเนี่ยช่วยระบบจะแบบ แต่ก็ทำคลิปอยู่นะผมก็โอเคครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันครับ เป็น APM 5 นะครับ APM 5 นะครับเวอร์ชัน.0.4 นะครับผมก็ลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปให้ด้านล่างคลิปนะครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้สู่ช่วง FF คนหล่อด้วยนะครับ โอเคกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม
แต่ที่ค่ำคืนเขาอยากจะบอกเลยว่า
โอเค เดี๋ยวกดดาวน์โหลดไปเลยเมื่อกี้ มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้พี่กดดาวน์โหลดไปแล้ว อะไรเนี่ย ดีดีหน่อย โอเคครับ พอมันหน้านี้นะครับ กดสำเร็จไปเลยครับผม แล้วกดตกลงนะครับผม กดรายละเอียดครับผม กำลังดาวน์โหลดคุยข้างล่างกำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์กดคำว่ารายละเอียด แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ แต่พี่ขออนุญาตนะครับ ไม่ดาวน์โหลดเพราะว่าตัวนี้พี่ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็กดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ